โอเคมาทุกคนดูไม้สองกันนะครับ1 2 3โอ้โหร้อนนิ้วอ่ะเอาไกลว่ะโอ้ยร้อนนิ้ว เอากินกินอีกแล้ว <laughs> โอ้น้ำร้อนเดือด เดือดแน่ ไปได้ปะ มา เจ๋งว่ะโหเจ้าลูฟี่เป็นไงล่ะคามือนะไม้สองน่าจะไหวก็โห่แล้ววันนี้ สวายแน่สวายแน่ แรงดีมากสวายเพิ่งโหเพิ่งรู้นะมันแรงกันดีขนาดนี้สวายเนี่ยที่เนี่ย ดูดิ แรงนะ แรงมากเลยวะ ตัวใหญ่นะสวายเนี่ย เชี่ยเฮ้ยมันไซส์เดิมเลยนะเอ้ยไม่เข้าเว้ย เอาจุ่มจุ่มเอาจุ่มมาจุ่มในพนันดึงเข้า โอ้โหโคตรแรงเลย เรียบร้อยยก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  ไซส์นี้มี10นะครับดูดิ เห็นปะ กินโคตรไวอ่ะตีไปปุ๊บมันกินเลย